หล่อใจบุญ เปิดจำนวนเงิน กลัฟ คณาวุฒิ ทำบุญวันเกิดบริจาค สี่ มูลนิธิ เป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตอย่างกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงศ์ นักแสดงหนุ่มที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ซึ่งวันนี้ สี่ ธันวาคม หกห้า เป็นวันเกิดของหนุ่มกลัฟ แฟนคลับทั่วเอเชียต่างส่งของขวัญให้หนุ่มกลัฟจำนวนมาก เมื่อเป็นผู้รับ หนุ่มกลัฟก็จิตใจกุศลสุดๆ ขอเป็นผู้ให้มาก โดยบริจาคเงินให้กับ สี่ มูลนิธิ ได้แก่ ศิริราชมูลนิธิ ทุนธงวันมหิดล หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มูลนิธิรามาธิบดี หนึ่งแสน บาท และมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก หนึ่งแสน บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น บาท และนอกจากนี้ได้มีการมอบเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท และเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับบ้านราชาวดีชายด้วย